อ่ะค่ะแนะนำตัวเองก่อนเนาะ
เราสิเว้ามันสิหลง
บ่เป็นอย่างค่ะบ้านเฮาเนี่ยเราว่าเป็นค่ะ
ค่ะ ฉันกโสภาสินเท่าค่ะ อยู่ป่านอรุณรังสีเนาะ ค่ะฉันได้ มีคนมาแนะนำให้กินยาโพลิน่าโสมเกาหลี
ค่ะ
ค่ะ เป็นโรคตับเนาะ
อืมค่ะ
แต่ฉันกินได้4 วัน ว่าตอนแรกอาจารย์บอกว่า กินไปครั้งแรกมันสิบ่ได้ผลเพิ่นว่า
อืม
กินครั้งที่สองที่สามไป3-4 มื้อ มันได้ผลค่ะ เพราะว่าเป็นโรคภูมิแพ้มดลูกแล้วก็เป็นโรคตับ แต่ว่าบ่แม่นก็บ่แม่นเชื่อว่าตับหรอกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตับทำงานหนักเนาะคืองานก่อสร้างมาหลายปีจนลูกเรียนจบ
อืม
ค่ะเพิ่นก็มาแนะนำยามาให้กินค่ะ กินไปมันก็ดีค่ะ หน้าตาก็สดใสขึ้น
เอาก่อนเป็นมีอาการนี่อย่างบ้างพี่ที่ว่าฉายาเจ็บท้อง
แต่ มันเจ็บค่ะ เจ็บ มันเจ็บช่วงนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปแบกเสาหัว26ต้น
โอ้
มันได้ดังกุดเนาะ
อ่าฮะ
ดังกุดออกมาว่าอุ๊ยตับเสียแล้วบ่คิดว่าเนาะ
อ่าฮะ
ลูกสาวก็เรียนจบใกล้สิจบม.6 ต้องทำงานหนักค่ะ ก็ได้ไปหาหมอเพิ่นมีใบมาไปโพธิ์ศรีสุวรรณ
อ่า
แล้วก็ได้ไปหาหมอหมอบอกว่า ตับทำงานหนักก็ย่านเป็นมะเร็ง
อ่าฮะ
ค่ะ อยู่ได้2 เดือนนี่ หัวหน้าพี่ไพศรีบ้านโนนใหญ่เพิ่นมาแนะนำว่าให้กินยาตัวนี้ ก็เลยกินไปมาแล้วมันก็ดีได้ละค่ะก็ของก็ดีใจก็เยสอยู่ในตับเนาะ
เเนาะดีใจนำค่ะพี่
ค่ะ แค่นี้ละค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ดีใจนำค่ะ